เอาละก็กราบสวัสดีครับยินดีรับสู่ช่อง KAKAHO นะครับ วันนี้การหนึ่งหนึ่งระหว่างช่อง KAKAHO vs ช่อง อะไรวะแป๊บเชิญมาแป๊บ บ๊อบสองสี่เคใช่ไหม บี โอ บี สองสี่เค โอเครอเขาบอกว่ากดนะเป็นงานหนึ่งหนึ่งอัดหัวนะถ้าผมเผลออัดตัวก็ขอโทษล่วงหน้าด้วยนะ ยิงหัวก็ไม่ค่อยจะโดนหรอกเอาจริง อือจังหวะนี้ก็เป็นการรอนะระหว่างรอจะอธิบายผู้สร้างของเราเป็นเป่าอีอีนะ โอ้โหแหลกนะเนี่ย ผมอาจจะกากก็ได้นะเนี่ยรอบนี้ แหลกมาถ้าผมแพ้คนดูก็ขอโทษด้วยนะครับ อืม หนึ่งหนึ่งกับช่องพันซับนะครับ ใครเข้ามาดูใหม่ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจด้วยนะ โอเค เดี๋ยวเอาไว้เจอกันตอนเริ่มเกมเลยนะ เอาละตอนนี้เกมก็ได้เริ่มเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม เรามารอโหลดกันเลยอีตื่นเต้นตื่นเต้น ผมก็จะใช้คีย์บอร์ดเทพของผมนะเสียงอาจจะดังนิดนึง เกมแรกจะเล่นเป็นอะไรก็ได้นะ ผมจะเล่นเป็น Desert แล้วกันเพราะว่า damage ของปืนด้วยนะ ไอวอลก็หนึ่งลูกตามเดิมนะ โอเค โอ้ตื่นเต้นตื่นเต้น ตื่นเต้นตื่นเต้น โอ้แหลกเนอะ อันนี้ก็ไม่ชินเมาส์ด้วยนะ เดี๋ยวหาว่าอ้างอีกเมาส์อันเก่าผมมันเสียบไม่เข้าอ่ะผมใช้ เมาส์เมาส์สำรองอ่ะมันอันเล็กๆอ่ะเออมันไม่ใช่เมาส์เกม เงียบก่อนละกัน งง เฮ้ยตรงไหนวะอ๋อนู่น เวลาโดนเปิดหนึ่งนัดนะจังหวะนี้ผมก็ ลนเอาเรื่องนะ คลิปนี้ผมจะต้องอัดให้ได้นะถึงแม้มันจะแหลก อืมแต่ตอนเล่นไม่ค่อยแหลกมากแต่พออัดผมไม่รู้จะแหลกสักแค่ไหนนะ เชิงก็ดีวะเขาไม่โผล่ให้ผมยิงเลย ไม่ไหวนะคนนี้ไม่ไหวนะ เข้าไปเท่าไหร่วะดูไม่ทัน เขาเล่นอัดหัวนะแต่ตัวตัวกันเต็มๆเลย มันจะวิ่งหลอกเขานะ อุ้ยเขาเห็นผมได้ไงอะ ไม่ไหวนะ เกมแรกก็โอ้โหใช้เล่นนะ ตึงจัดอะ เราจะไม่เล่นกับวงเขานะเดี๋ยวมันจะเกรียนเกินไป อ้าวตายมองเฉย <laughs> อันนี้ไม่ได้ตั้งใจนะจะเคลียร์ให้แล้วแต่ว่ามันไม่ได้ เขาติดได้พอตัวเองด้วยแล้วมั้ง โอ้ยตื่นเต้นตื่นเต้น ปรับเมาส์เป็นร้อยก่อนจะได้หันเร็วๆไม่ได้หันเร็วเลย เมาส์หล่อนด้วยซ้ำ หันเร็วเกินใช่ไหม มันก็เปิดเข้าหนึ่งนัดนะ เปิดตัวนะถ้าเปิดหัวมันจะโก้หน่อยเปิดตัวเต็มเลย <laughs> มันเล่นยากอัดหัวผมจะโดนด่าไหมนะ เอาเขียไว้เขา หัวแตกไหมตัว โอ้ผมโดนอัดตัวไม่ไหวเลย งั้นผมขอถามกติกาฉันก่อน โอ้ถามไม่ได้แล้วว่าโอ้ถามเสียจังหวะแน่เลย ผมทักบอกเขาแล้วว่ายิงตัวเลยนะเดี๋ยวมันมีปัญหาแบบไอ้นี่ไงแบบยิงโดนแต่ยิงโยนแต่ตัวแต่มันไม่ขึ้นหัวอะไรแบบเนี้ย เพราะว่าถ้าเล่นอันหัวจริงๆมันต้องเล่นคมพอสมควรนะนะ เมื่อกี้ผมไม่ได้กดค้างไงผมกดทีเดียวไงเลยไม่ตาย แต่เขากดค้างไงเลยผมบอกว่าอัดตัวไปเลย เดี๋ยวมันมีปัญหาแบบโอ้อัดตัววะ เฮ้ยติดแต่ตีน โอ้ยเกินไป เกินไป โอ้อันเนี้ยเกินเกินเกินไปแล้วเวอร์เวอร์ เวอร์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  เกินไปเกาะแทบแตก โอ้นี่เป็นการหันไม้เมาส์ไวที่สุดที่ผมเคยทำอะ เฮ้ยผมยิงเขาไม่โดนเลยอะเป้ามันขึ้นแดงนะแต่มันไม่ล็อก มันไวเกินหรือว่าไง เคลียร์วอลให้รักกัน เขาไม่เคลียร์ให้ผมเลยไม่ไหว โดนกดดันวะผมเข้าหัวผมมันมิด เดี๋ยวเขาว่ากันหมอกอีก โอ้โหผมมัวแต่เกรงใจเขาอะ ไม่ได้ยิงเขาเลย ถ้าผมเล่นกับเพื่อนผมมันจะไม่กดดันขนาดนี้ อันนี้เกรงใจไงเป็น YouTube เดี๋ยวอันนี้อีก เขาทำช่องไงเดี๋ยวแบบกักหมอกมั่งอะไรมั่ง ผมเล่นตามสบายใจเลยกันถ้าเขาไม่อย่างก็ขอโทษด้วยละกัน เกรงใจไม่ไหวแล้วยิงไม่ได้เลย มันไม่เหมือนโทรคุยนะผมไม่ได้โทรคุยไงมันสื่อสารเขารู้เรื่อง เฮ้ยหรือว่าเดี๋ยวผมจะโทรไปดิ เคลียร์ให้แล้วอ้าวทำไมไอ้วอลไม่หายอ่ะ โอ้ยังลกเลยว่าแล้วทำไมเขาติดหมอกไอ้วอลไม่หาย บั๊กนะครับเกิดอาการบั๊ก บั๊กนั่นไงไม่ได้บั๊กดัก โอ้เกือบไปแล้วไหมล่ะ ข้อเสียมุมชักปืนไม่ออกประเด็น ผมชักปืนไม่ค่อยออกอะไม่รู้เป็นไร เฮ้ย เกาะกูเต็มเต็มเลยเฮ้ย เนี่ยมันมีปัญหาพอมันมัวแต่ยิงหัวไง ผมก็ไม่รู้ว่าเอาไงกันแน่ เลยผมบอกว่าอัดตัวไปเลยแต่เขายังไม่อ่านแชท อ่านยังไม่รู้ อ่า อ่านแชทยัง เดี๋ยวโทรไปหาเขาเลยแล้วกัน อาจจะแหลกก็ได้ อือหือแหลกเกินว่ะ โอ้เฟซเขาอยู่ไหนวะมีแล้ว ไม่ไหวนะพวกเนี้ยโอ้จะโทรไปหา เฟซอยู่ไหนวะ โอ้ดวงสวยจัดหาเฟซไม่เจอเน็ตมันไม่โหลด อ๋อนี่ไงคือละ โอ้โถอย่างเช้าเน็ต ไม่ทันใจเลย กว่าไฟจะโทรติดพรุ่งนี้ดูทรงละ ขึ้นละ มันขึ้นโทรแล้วแต่ยังไม่ติด โลพี่ ได้ยินผมปะ
แป๊บแป๊บ
ยิง
แป๊บรอแป๊บ
ยิง ยิงตัวยิงหัวเอาเลยเอาตัวยิงหัวยิงตัวเอาเลยนะพี่เดี๋ยวมันมีปัญหา
อืม
เดี๋ยวพอแบบโอ้อัดตัววะอะไรแบบนี้ยิงตัวยิงหัวรวมเลยพี่ เอายัง
โอเคมาอัดหัวอัดหัวอัดตัวเลย
อืมเพราะว่าเกาะผมพังไปแล้ว ผมคิดว่ามันมันมันเนี่ยเดี๋ยวมันมีปัญหาไงเอารวมเลย
อืมไป ไฮไลท์อัดตัวแล้วก็รอบนี้
เอ้ยไอ้วอลพี่ผมพี่บักแล้วผมตั้งเคลียร์ให้ไม่เห็นมันหายเลย ไอ้วอลบักมันเยอะเกินเนี่ย
เอ้าพี่ติดพี่ติดเอาออกให้หน่อยพี่ติด
พี่หายไหม
โอเคไป โอ้เกิน
คลิปนี้วีดราม่านะครับ
ขนาด
หนึ่งหนึ่งกันคำๆเฉย
อืม
ๆผมแหลกมากเลยนะไม่รู้อัดคลิปมันจะแหลกไหม
อะไร
แขนสั้นแขนสั้นอะ แพ้ผมก็ลงคลิปเนี่ยจริง
ตรงกลางเลยละกันไม่เคยหวั่นอยู่แล้ว
ได้ ไม่เคยมาเหมือนกัน
เอาตรงๆนะทำไมเวลา ตอนช่วงเกมสองเกมสามเกมแรก พี่ตั้งไอ้ฟองมันแบบไม่ค่อยจะหายเลย
ผมแหลก แหลกไอเนี่ย อัดแต่ผมอัดไว้ไงเอาเป็นคลิป ถ้าไม่อัดก็น่าจะลื่นกว่านี้ เบาเกิน ผมยิงพี่นั่นแล้วผม
เบา
เวและโอ้ยืนเออ เกือบแตก
แหม สูตรนี้ใครๆก็
ผมเดินเออผมโหลดเบอร์แต่งมาแล้วลื่นฟะเก่า ชิบหาย ออกไม่ได้ ออก โบะ โบะ ออมหลังเหรอผมได้ยินเสียงนะ
โอ้ เอ็งต้องจุก
ลกลกจังวันนี้ผมลก
เอ้ย
ว่าสิง
ลบลบลบ
โอ้โหติดต้นไม้เต็มเต็ม
ลบบอก เออเออเออ
โอ้ยเกือบเกือบเกือบ
ขอปั๊มยาขออนุญาตปั๊มยาก่อนนอกเวลาก่อนนะ
มีงี้ด้วย เกินเกินไป
เอามันไม่ออกเอ้ย
มันบั๊กพี่เอายัง
โอเคออกแล้วมาดู เอาเลยเอาเลยมา โคล่ามาร์ โอ้โหแดงแป๊บ
แดงเหรอ
เออแดง
ไม่ลดเลย น่าจะติดไอ้วอตอมบัก
บัก
โบ๊ะ ชิบหายแล้ว
ยา
หุยเริ่มผมเหลือนิดเดียว
ตายวงเลยมั้ย ไม่แน่เกือบเกือบกูเกือบร่วง
เลือดผม เหลือน้อยอืมตายหมอกอ่ะ
โอ้ย
ก็
ตายหมดรอบนึงยังไม่ว่าเลย
บอกเฉยๆว่าตายหมอก บอกแหลง ปืนอะไรดิ
อีเกิดอีเกิลก่อน
โอ้ยาม
อยากลองอีเกิด
ยามผมยามผมพูด มาผมก็เล่นดีสุดอะ แต่ฟักลูกสองได้ไม่เกี่ยวนะ คลิปนี้ผมจะ
มาไปตรงไหนเนี่ย
พี่ลงกี่
ด้านซ้ายเนี่ยตรงถนนด้านซ้ายมา
พี่ลงกี่ พี่ลงกี่โมงคลิปเนี้ย
เดินดูได้ของ
พี่
ที่นอนประมาณสองทุ่ม
พี่
มาถนนด้านขวา
พี่ ไม่ใช่พี่ลงกี่โมงคลิปอะ ปืนอะไรก็ได้นะไม่ใช่จีเซอร์อย่างเดียวนะ นะ อุ้ยนี่ปรับเมาส์
โอ้ยเกือบหมดแล้วเมื่อกี้
อันนี้ผมปรับเมาส์เลย
จะหัวเลย
เกือบหัวนะ เกือบหัวนะ
ลนลนต่างฝ่ายต่างลนเจ้า
อุ้ย
เอ้า
ไม่ติดเฉยเลย ปีแล้ว เฮ้อว้าวว้าว
แย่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  โอเคมาเริ่ม
เฮ้ยไวเกิน พี่ออกไม่ได้ ออกไม่ได้ ออกไม่ได้ หาทางเจอแล้ว อุ้ยโดนกด
ไม่รู้เอาเลย
โดนโดนตอนนี้โดนกดยับ
เองจะเกินไปแล้วนะ ติดติดติด แยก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 ก่อนแยกก่อนเข้าโกดังใหญ่ก่อน โอเคมา
ยัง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  มามาหนึ่งสองสามเริ่ม โอ้ติดไอ้วอ
เอ้ย โอ้โหเฮียไม่ทันมาหากูเลย
เฮ้ยสองสองก็เบา
เกือบเกือบเกือบ โอ้โหไม่เกือบแล้วกูแตกนี่ อะไรมันเลือดไม่ลดเยอะเลย
ผมหนึ่งหนึ่งบ่อยไง
ยิงเป็นร้อย
ผมเล่นลูดนะ
ไม่ต้องเล่นรูดได้ไหมกลัว
ไม่ทันละ
โอ้ย
สักเกมเถอะผมไม่ขมแต่ผมลองลูดหัวไง
สักหน่อยมะ
คลิปไม่ใช่ในคลิปนี้อ่ะพี่จะลงตอนไหน
ต้องไปตัดต่อหรือว่าลงวันพรุ่งนี้นี่แหละหรือว่าวันอาทิตย์
ผมลง ผมลงเลย เลียวไทม์
โอ้โหโอ้โห
เลียวไทม์
พี่ไม่เรียวไทม์นะพี่จะตัดต่อและทำไฮไลท์ด้วย ตัดช็อตไหนไฮไลท์
อ๋อ ผมไม่ช็อต
อ้าวแล้ว
พี่เลียว
เดี๋ยวเดี๋ยวแยกแยกแยกขอแยกก่อนได้ไหม
ไอ้ จะยิงจะยิงกูใส่แยก
ตอนนึงขอปั๊มยาก่อนเลือดน้อยโอ้โหเลือดเหลือเจ็ด
เกินเกิน
เอา เล่นสากลมันก็มีอย่างนี้แหละ
อ่า
มันออกไปเจ็ดลง
พี่ให้ผมใส่โปรคลิปตรงไหนแบบเห็นช่องเลยหรือว่าแค่โลโก้ ฮะ
ถ้าหากว่าพี่จะเอาเป็นแบบ วี เอส ไปเลย
เออพี่อนุญาตให้ผมใส่แบบไหนอะ แบบใส่ให้เห็นเลยหรือว่าใส่แบบโลโก้พอ โอเคไม่ตอบ <laughs> เอาแบบไหนพี่เลือกสิ โอเคผมรอคำตอบอยู่นะ
อะไร มาอยู่เนี่ยเฮ้ย
ไม่ใช่พี่ให้ผมใส่ปกแบบไหนอะแบบว่าหนึ่งหนึ่งอะพี่อะ โอเค
แล้วแต่แล้วแต่
โอเค
หรือว่าให้พี่ตัดให้แล้วจากนั้นเองแล้วก็ไปลง
พี่ตัดแต่ตัดยิงผมมาทีโอคืน ผมนี่เลียวนะผมให้พี่ยิงด้วย มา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 
อัดตัวละ
อืมควรอัด
ชอบเด็กก็อัดตัว
ควรอัดตั้งนานแล้วพี่ <laughs> ตั้งตอนแรกบอกแกทัว โบ๊ะห้าแปด
นี่แหละสับสนมันต้องเล่นว้าวติดอีกแล้วแยกก่อนไหม
โอเคโอเคชี้โอ้โหปากบอกแยกยิงตัวเต็มเลย เอายังพี่อาอาอาเข้ามาเข้ามา โอ้
อ่ะคนละลูกไปด้วย
พี่ตอดพี่พี่พี่ตอดผมเนี่ย ตอนแยกอะ
โอ้โหแม่กอกกูพังเลย เอาเรื่องนะ
ผมเน้นตั้งให้วอผมไม่เน้นอัดหัว เพราะว่ามันอัดไม่โดน แบนเน็ตแคมมันจะอาจจะตกเปล่าไม่รู้นะผมยังไม่ได้ดูภาพเลย
โอ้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 เดี๋ยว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  บอกจะแตกนะเมื่อกี้นะ
เอาใคร อาที่วิ่งมา
เงียบเงียบ
เอายังเอายังเอายัง
หาจุดที่มันหนึ่งหนึ่งง่ายๆก่อนดีกว่าไหม
คืน
รู้สึกยัง ไม่ค่อยยาก
เอายังเนี่ยพี่ผมยิงพี่ไปเลยนะ
อ่ะมามาเอาเลย ถึงจะยากก็จะสู้
โบะ
โบะโบะมีโบะมีโบะหัวแล้วเมื่อกี้นะ
โบะโบะ โบะ โบะ โบะยิงอะไรวะนะ อาชุบอาชุบวิชานินจาหันหลังกำแพงตึมตึม หันหลัง พี่เล่นล็อกสองนะผมไม่ว่าผมเล่นอีกเฉยเฉย กูเล่นก็ได้ล็อกสอง
เจ็บไหม
โอ้ย
โอ้โหเลือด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 
ที่ไปทางหัวใจ
เฮ้ยปืนรูดเลยเลย ปืนรูดเลยเลย
เย้
เกินมีแก้มือไหม
ไม่มีบัตร อาทิตย์หน้าอาทิตย์หน้าพี่
โอ้
เอาละสำหรับคลิปนี้ก็จบลงไปด้วยดีนะ
เกิน
เอาเป็น
ดีตรงไหนวะ
<laughs> ผมจบลงไปด้วยดี ก็ตามนี้นะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ ไปแล้วครับบ๊ายบายเจอกันโอเครู้เรื่อง
ใคร